เตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เกม Bakery Bonanza ของค่าย พี จี นั่นเองนะคะมีทุนมาหนึ่งร้อยนะที่มาเล่นเกมนี้นะเพราะว่าคือมันเข้ามานานแล้วแหละแต่เราไม่เคยเล่นเลยนะอันนี้คือครั้งแรกแล้วเขาบอกว่าเกมนี้คูณโหดมากนะคะคูณทั้งนอกหรือทั้งในเนี่ยโหดมากๆเลยเรามาดูกันนะคะมารีวิวให้ดูว่าโหดจริงไหมนะเบเกอรี่เข้ามาสี่ตัวได้สิบหมุนนะอันนี้เล่นครั้งแรกบอกแล้วนะนี่เป็นคนไม่อ่านว่าคือแบบอะไรแปลว่าอะไรนะคือสักแต่จะเล่นนะแต่ตัวคูณคือเห็นไหมทุกคนขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวเรามารุ้นไปพร้อมกันว่ามันคูณยังไงนะคะเออหกขึ้นมาสวยค่ะสวยค่ะก็คือหกนะ หกขึ้นมาสวยโอเคมาช็อตนี้ยังไงได้หกอีกแล้วเฮ้ยตัวคูณมันเพิ่มเป็นคูณสิบสองทุกคนเร็วมากเห็นปะเป็นคูณสิบห้าคือถ้ามีตัวคูณขึ้นมาในสี่แถวนี้คือจะลงเข้ามาข้างล่างเลยนะ น่าจะใช่เนาะใช่ไหมคะตอนนี้คูณสิบห้าแล้วทุกคนการหมุนฟรีเหลือห้าครั้งนะโอ้เรือหมุนฟรีอีกเยอะคูณสิบห้านะทุกคนคือแบบข้างในอ่ะคือมันแตกน้อยจริงแต่มันคูณอ่ะเยอะพอมันคูณเยอะเป็นไง ยี่สิบเอ็ดคูณร้อยได้หนึ่งร้อยนะ หนึ่งจุดหก โอ้โห พันหกสองศูนย์ทุกคนสวยมากช็อตนี้สามสิบขึ้นมาสามสิบขึ้นมาสิบห้าขึ้นมาคูณสามสิบสามอ่ะรางวัลก้อนโตพันแปด bet สิบอ่ะโอ้โห bet สิบอ่ะพันแปดอ่ะทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะใครไม่มีเกมเล่นช่วงนี้นะมาเกมนี้เลยเบเกอรี่สีส้มนะช่วงนี้สีส้มมาแรงด้วยนะทุกคนคูณสามสิบเก้าขึ้นไปอีก สิบจุดห้าศูนย์ เหลือสามครั้งเหลือสามหมุนฟรียังไงเหลือสองหมุนฟรีอ้าวยังไงยังไม่เข้ามาช็อตนี้ ศูนย์จุดห้า สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะคะ การหมุนฟรีที่เหลืออีกหนึ่งครั้งสุดท้ายเข้าอีกหกสิบคูณสามเก้าโอ้โหสองสามสี่ศูนย์ ห้าสิบแปดจุดห้าคือปรับ bet ได้เลยปกติคือ bet สิบจะปรับไปแบบว่าอีกขั้นหนึ่งไม่ค่อยเยอะนะช็อตนี้อีกสองหกสี่โอ้โห ฟรีแรกนะตอนนี้คูณไปถึงห้าสิบเจ็ดแล้วรางวัล super mega สองเจ็ดหกเจ็ดนะคะเยอะมากๆเลยอ่ะคูณห้าสิบเจ็ดขึ้นไปแล้วนะรางวัลรวมมาดูกัน bet สิบ free game ได้ถึงสี่เจ็ดแล้วอ่ะ สี่พันเจ็ด อ่ะทุกคนเรามารุ้นกันต่อนี่ปรับได้เลยอ่ะปรับได้ไม่ต้องคิดเลยปรับไป bet ห้าสิบก่อนปรับ bet ห้าสิบแล้วเดี๋ยวไป bet ร้อยต่อนะมาดู bet ห้าสิบดีหรือเปล่านะ bet ห้าสิบหมุนไปสี่หมุนแล้วจ้าหมุนไปสี่หมุนแล้วจ้า free game ยังไม่เข้านะแต่ตัวคูณเริ่มขยับมาคูณสี่ดอกนี้ยี่สิบขึ้นมา เออช็อตนี้มาคูณแปดอะมารุ้นตัวคูณอย่างเดียวเลยว่ะเกมนี้นะคะรุ้นตัวคูณง่ายๆเลยอะคือแบบได้เยอะที่สุดแล้วมั้งคือแบบว่าปกติอะเจ้าแม่ตัวคูณจะเป็นเกมอื่นนะแต่เกมนี้เอาเรื่องนะเก้าห้ เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ bet ห้าสิบเท่านั้นเองนะ ปรับเลยนะคะ ไม่รอ free game แล้วนะคะ เพราะว่ามันแบบเป็นรางวัลก้อนโตนะ ตาม trick ที่นี่เล่นนะ คือถ้าเป็นรางวัลก้อนโตปุ๊บ ปรับทันทีนะ เบเกอรี่ลุ้นอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวเข้าไหมไม่เข้าอ่ะ bet ร้อยนะคะ คือปรับปุ๊บนะ บักปั๊บเลย ปรับปุ๊บบับปั๊บนะ เบเกอรี่โอ้โหเข้ามาสองสี่ศูนย์ได้คูณแปดด้วยช็อตนี้นะ ได้ลุ้น free game ไปด้วยและรางวัลเข้าไปด้วยนะทุกคน น่าจะมีรางวัลก้อนโตโอเรียบร้อย เราได้ free game แล้วแหละ แต่มันยังแตกไม่จบนะทุกคนได้อีกห้าสิบคูณสิบสองช็อตนี้ โดนัทมาอีกนะ โดนัทยังมีรูร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบ สามห้า สามพันห้าร้อยค่ะทุกคน วายก็ต่ออีกนะ รางวัลก้อนโต สี่พันยี่สิบ นี่คือยังไม่ได้เล่น free game นะ อันนี้แตกนอกหมุนเดียวปรับ bet ร้อยหมุนเดียวได้แตกนอกขนาดนี้ สุดยอดนะ กดเริ่มเลยค่ะทุกคน กดเริ่มมาดูสิบหมุนฟรีของเกมนี้กันบ้างนะคะ ของ bet ร้อยกันบ้างนะ มาตอนนี้คือแบบว่าตัวคูณนะลุ้นนะเริ่มมาคูณสามแล้วอะเก้าสิบขึ้นมาช็อตนี้คูณเก้าแล้วนะคะสิบห้าคูณเก้าร้อยสามสิบห้าคูณถึงสิบห้าตัวคูณคือแบบโหดจริงๆว่ะ โหดจริงๆหกร้อยขึ้นมาช็อตนี้เจ็ดห้าศูนย์คูณยี่สิบเอ็ด ร้อยสี่สิบสอง เก้าสี่ศูนย์คูณสามสิบ หกสิบมาช็อตนี้พันแปดแม่พันแปดค่ะทุกคนคือเยอะมากๆเลย เฮ้ย สี่หมื่นแปด รางวัลก้อนโตห้าหมื่นสี่สามร้อยสิบห้าทุกคน คือแตกหนักจริงค่ะทุกคน คูณสามสิบการหมุนฟรีเหลือแปดครั้งนะ มารุ้นการเหลือเจ็ดครั้งแล้วนะ เหลือเจ็ดครั้งสุดท้าย เหลือหกครั้งสุดท้าย เออ คือแบบแตกไปเยอะแล้วจะบอกตอนนี้ก็คือไม่ได้แบบแคร์แล้วนะเว้ย แต่ตัวคูณนะคือตอนนี้ก็คือคงที่นะ ไม่ลดนะสามสิบคงที่นะ ถ้ามีแตกอีกก็เข้าอีก ช็อตนี้ห้าสิบคูณสามสิบ พันห้าบวกไปอีกจ้าพันห้าบวกไปอีกนะคะ เยอะมากๆแหละทุกคน Bakery Bonanza นะคะ ของ พี จี นั่นเองนะ ลองกันได้นะ แปดหกสี่ศูนย์นะคะ ใครไม่มีที่รองนะ ทิ้งไว้ให้แล้วด้านล่างนะ วันนี้นะ ทุนหนึ่งร้อยทุกคน ปาไปเลยนะ แปดหมื่นสองพันนะ รวยเลยนะคะ เริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันนะคะ วันนี้นะ ลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน